โอ้ย หม้อก็ได้เนาะ อ่อมแบบทันสมัยเด้อ อ่อมหอยเนาะ เออ ไม่ใช่ อ่อมอีปู แล้วก็ตามด้วยผักกะแยงเด้อพี่น้อง ตามด้วยผักกะแยง
หยัง ดอกแยงมันสิเป็นหยัง
ใส่แล้วเด้อพี่น้อง สิแซ่บบ่ หอมหอม
อย่าเฮ็ดแฮง อย่าเฮ็ดแฮง
โอ้ย มันเต็มท้องเลย โอเค มาจับเฮ็ดหยังมือหั่นนะ ฮะ